ณวัฒน์เป็นรัฐมนตรี
อยู่หลังอยู่ข้างหลังพี่ ไม่เอากลัว ดีใจที่ได้เจอนะ
การลูกนี่ต้องเป็นรัฐมนตรี
เออ
จะได้พดุงความยุติธรรมทำประเทศไทยให้ขาวสะอาด
บัญชีรายชื่อไม่เกินอันดับห้าอย่างเงี้ยได้แน่
ใหญ่มาก
ไม่เอาจริงนะ
ต่อหน้า
ผมไม่เป็นผมดันหลัง
จะให้ณวัฒน์เป็นรัฐมนตรี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เขาอยากให้ผมทำ entertain แล้วผมก็ดันหลัง
จะได้ดีมากดีที่สุดในโลก แล้วขอบคุณที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักการประกวดนางงามเราแข่งกับเขาได้ทั่วโลกอันนี้ in the world
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ใหญ่มาก
ได้ครับพี่โอเคครับ แม่ครับแม่กล้องนี้หน่อยแม่โอเคครับพี่บ้านขอกล้องแก
ไม่ครับผม
เรารักกัน
วัดคุณคุณนะคุณคุณนะคุณคุณนะประโยคนี้คุณคุณนะ
เรารักกัน
ประโยคนี้คุณคุณเรารักกัน
Can you take
ใหญ่พอมาเลยไม่ได้ตั้งใจ เอา ขาดบอสเหรอ ใช่
แม่ขอบคุณนะคะ แม่ขอบคุณนะคะ
เธอแบบ ที่แบบบอสโผล่มาเธอเราไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะ
Introducing Pattaya Marriott Resort and Spa.
ไม่ไม่ไฟไม่ติด
สวัสดีไทยแลนด์ค่ะ ชัดก็เลยค่ะชัดก็เลยค่ะ ทุกคนมาดูได้นะคะคืนนี้มาดู
Oh, I love
รอบนี้
Leonora. Yes, uh, Leonora. Uh,
ที่
Yes. Yes.
Are you
Yeah.
You're all over the place, right?
Yeah.
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศของการประกวดชุดประจำชาติประเทศ
Hi, Sunita.
เขามาประกวดก็ไม่ได้แล้ว
I know, right?